วันนี้เรามีส่งมอบ Toyota Camry Extimo นะครับ บอกเลยคันนี้สวยจัดนะฮะ มีพี่ๆเนี่ยนะฮะโทรมาเพียบ <laughs> บอกเลยว่าฮอตมากๆนะ ผมให้ดูสีขาวมุกสวยๆเลยครับ คันนี้พี่ต้อมมาจากชลบุรีนะครับ โทรปุ๊บมาดูรถปั๊บจบเลยนะ ซื้อเงินสดเดี๋ยววันนี้เราพาไปโอนรถนะครับ นี่ ทีนี้ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ ใครที่พลาดคันนี้ผมบอกเลย ใครที่พลาดคันนี้ รีบมาเอาคันใหม่เลย เดี๋ยวพาไปดู Camry Extimo เข้ามาอีกหนึ่งคัน โอ้โห พี่ดู ยางสวย รถเพิ่งเข้า สวยจัดๆ บอกเลย รีบจองด่วนๆ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ นี่ให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน รีบด่วนนะ Camry คันนี้ก็เงินสดนะครับ จบจองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนัดรับรถกันอีกทีนะ บอกแล้ว Camry เนี่ย โอ้โห ต้องยกนิ้วให้นะ พี่ๆสนใจกันเยอะมากนะครับ ใครที่พลาดรีบด่วนๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งนะครับ นี่ให้ดู โอ้โห ยางรอยางสวยเลยนะครับ พี่ต้อมก็น่ารักมากๆเลย นี่ สวยไหม ผมบอกแล้วขอแค่เข้ามาดูรถไม่ได้โม้ <laughs> ใครที่พลาดนะ ผมบอกเลย คันนี้ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหม รีบมาเอาคันนี้ สองพันสิบหก ยางสวย Extimo เหมือนกันด่วนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปขนส่งพาพี่ต้อมไปโอนรถก่อนนะครับ พามาโอนรถปั๊บนะครับ ที่นี่โอนซูเปอร์ สี่ จี ไปเลย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ต้อมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้พี่ต้อมเฮงๆร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ไม่แน่อาจจะมาออกคันที่สองนะครับ เห็นเล็งสี่ประตูอยู่นะครับ ก็รอชมอีกทีละกันนะครับ